ทานอาหารไม่ครบ 5 หมู่ ภูมิคุ้มกันต่ำ ต้องการดูแลสุขภาพก่อนจะสาย ขาดโปรตีนแต่ไม่อยากทานเนื้อสัตว์ ไม่อยากเป็นมะเร็ง ความดันสูง โรคหัวใจ แพ้นม แพ้แลคโตส อยากทานนมจากพืช อยากเสริมโปรตีนจากพืช และทานแทนมื้ออาหารได้เลย ฉันไม่อยากฆ่าสัตว์ แต่ก็ไม่อยากขาดโปรตีน ฉันรักโลก อยากช่วยลดก๊าซเรือนกระจก ลดภาวะโลกร้อน ต้อง Nutrawell PP เครื่องดื่มแทนมื้ออาหาร เสริมด้วยผงเมล็ดแฟกให้โอเมก้า 3 ที่มี EPA และ DHA สูง ดีต่อสมองและลดการอักเสบ สารอาหารหลักโปรตีนที่มีส่วนผสมจากถั่วลันเตาสีทอง อัดแน่นไปด้วยโปรตีน ใยอาหาร และแคลเซียมสูง เสริมด้วยกรดอะมิโนจำเป็น ธาตุเหล็ก ทางเลือกใหม่สำหรับผู้รักสุขภาพ และผู้แพ้นมจากสัตว์ โปรตีนทางเลือกสำหรับกลุ่มมังสวิรัติ ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันร่างกาย บำรุงร่างกาย ป้องกันอัลไซเมอร์ ป้องกันกระดูกพรุน และอาการท้องผูก ลดไขมันในเลือด และช่วยให้นอนหลับสบาย ชงง่าย ให้พลังงาน 200 กิโลแคลอรี่ต่อแก้ว อร่อยแบบไม่มีน้ำตาล อิ่มอร่อยไม่มีเบื่อ ด้วยผงแต่งรสชาติทั้ง 4 รส ไม่มีสารเจือปนที่เป็นพิษต่อร่างกาย พร้อมด้วยมาตรฐานการรับรองออร์แกนิก ตั้งแต่แหล่งเพาะปลูก และเพิ่มตัวช่วยสำหรับผู้ที่มีปัญหาไตเสื่อมเรื้อรัง ด้วย Prediawell PP สูตรสารอาหารครบถ้วน สำหรับผู้มีปัญหาไตเสื่อมเรื้อรัง ระยะที่ยังไม่ต้องฟอก มีสารอาหารครบ 5 หมู่ โดยคุมโปรตีนและแร่ธาตุ เสริมด้วย plant sterol และเสริมด้วย Branched Chain Amino Acid เพื่อเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ มีโซเดียม โพแทสเซียม และแมกนีเซียมต่ำ ช่วยลดภาระการทำงานของไต และลดของเสียที่คั่งค้างในร่างกาย Nutrawell PP และ Prediawell PP ทางเลือกใหม่สำหรับผู้รักสุขภาพ ช่วยให้คุณไม่ขาดโปรตีน มีสุขภาพแข็งแรง พร้อมต้อนรับวันใหม่อยู่เสมอ สนใจสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada และ JD Central หรือตามช่องทางนี้ได้เลย